ดับค่าความดันเลือดเช็คอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเช็คค่าระดับความดันเลือดนะครับ ระดับค่าไหนมีความปกติ ระดับค่าไหนที่เป็นอันตราย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับความดันเลือดในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ก็คือค่าความดันเลือดตัวบนเนี่ยควรจะอยู่ที่ตัวเลขต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด และก็ตัวล่างต่ำกว่า แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ นี่คือคนที่มีระดับค่าเลือด ค่าความดันเลือดในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะครับ ถัดมานะครับ ความดันเลือดเกณฑ์ปกตินะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่อยู่ในเกณฑ์ปกติก็คือความดันเลือดตัวบนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด ส่วนความดันเลือดตัวล่างจะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบสี่ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ต่อมานะครับ ความดันเลือดเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด แล้วก็ความดันเลือดตัวล่างจะอยู่ที่ แปดสิบห้า ถึง แปดสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ต่อมาความดันเลือดระดับที่หนึ่ง สูงระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็คือความดันเลือดตัวบนนะครับ ความดันเลือดตัวล่างอยู่ที่ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด ต่อมานะครับ ความดันเลือดสูงระดับที่สอง ก็คือค่าความดันเลือดตัวบนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอดนะครับ ความดันเลือดตัวล่างจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยเก้า มิลลิเมตรประหลอด ต่อมานะครับ ความดันเลือดสูงระดับที่สามเลยนะครับ นี่สูงมากนะครับ ก็คือความดันเลือดตัวบนจะเป็นตัวเลขตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไป ส่วนความดันเลือดตัวล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปนั่นเองนะครับ